ของนะ ไปเตรียมสถานที่นะครับนิดๆหน่อยๆนะทุกคนเนาะ นี่เอาเข่งผ่าแบบนี้มันจะถือนะครับโลนึงสองร้อย นะแล้วก็ถังน้ำ ตรงนี้นะครับ ถังน้ำก็ถุงขยะ ตรงนี้นี่ กระดาษชำระ ถุงขยะถุงพลาสติกใส่ของ นี่ครับไปไปจ่ายเงินพี่น้อง ครบแล้วนะจ๊ะนี่เลย อุปกรณ์ ต้องเก็บขยะถุงขยะที่ประทะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยจ้า อืมซื้อครบแล้วได้พี่น้องข้าวเดียวถ้าเรารู้แหล่งนะซื้อแป๊บเดียวไม่ยากเลยเลือกเอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันเป็น แผนกของเขาอยู่แล้วเนาะแล้วก็ข้าวเดียวกินเงินไปพี่น้องเสร็จเรียบร้อยอันนี้คือ จวด <laughs> เวทีมาหอดไปเบิ่งเขาตั้งเวทีไปพี่น้อง เตรียมเรียบร้อยครับนี่เลย ลงเรียบร้อย ความคืบหน้านะครับทุกคนความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างเนาะ ข้างล่างนะครับกลางเลยเลยครับเต็นท์ ข้างล่างกลางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยสองด้าน เหลือแค่โต๊ะโต๊ะโต๊ะเก้าอี้ เวทีเวทีเวทีมาลงฝั่งนี้ก็จบเรียบร้อย นะ ส่วนข้างบน นะ เต็นท์ เกือบครบแล้วเวทีกำลังมาลงด้วยทุกคน ตอนนี้เวทีมาลงแล้วอุปกรณ์ตรงนี้ก็พร้อมแล้ว นะครับความเอาน้อยสะดวกเดี๋ยวสิเอาถังขยะไปกระจายไว้ ใส่ถุงไว้เรียบร้อยนู่นนี่นั่น เต้นไปเบิ้งครับอ่ะนี่เลย เพิ่มมา รอไปนิดนึง แล้วก็รอป้ายมาส่ง ป้ายน่าจะมาอีกสักครู่ก็จะมาส่งเวทีกำลังจะตั้ง เบิดมือแล้วครับมือนี้ เตรียมงานใหญ่เนาะมันก็จะ ค่อนข้างที่จะ เอ่อ หลายอย่างให้ว่าน่ะเนาะช่วยกันไปทุกคนเต็มที่นะครับนี่เต้นมาอีก นี่เวที อุ้ยขัว ขัวเวที <laughs> มีรถเวทีครับพี่น้อง กำลังจะเอาเวทีลง เวทีหมอลำเลยพี่น้องเวทีหมอลำ นี่เลย นะ อันป้ายนี่ไงพี่น้องสิงงแน่นอนป้ายอย่าง เป็นป้ายโครงการ นะครับซุมือนี่เวลาเฮ็ด หมวดนี้ก็ต้องมีป้ายนี่พร้อมเด้ นะครับนี่เวทีกำลังลง เวทีหมอลำมาแล้ว เนาะนี่ ป้ายโครงการตรงนี้ นี่เลย นะ จะเป็นแบบนี้แล้วตรงนี้เลยทุกคนนี่ นี่ แล้วตรงนี้เป็นนี่แหละมองนี่แหละ ก็น่าจะขึ้นเขาอีกโทษคือเป็นออฟฟิศใหม่เรานี่แหละ จะอยู่ตรงนี้นะ ป้ายโครงการเห็นไหมฮะ เป็นแบบนี้เลยนะครับเอา นี่ เดี๋ยว เวทีก็ลงไปนะครับ มันเวทีวันนี้ก็น่าจะเสร็จวันนี้นะครับ ก็สีเหลือแต่โต๊ะเก้าอี้ เท่านั้นละมาส่ง รอ รอแต่เก้าอี้กับโต๊ะครับตอนนี้ สีเดชประดับพิธีหมองนี่ นี่ เขาก็สิมาเบิ่งข้างหน้า รถป้ายมาแล้ว ป้ายแลนไปส่งแล้วคุณ สวัสดีครับเฮีย อันนี้ก็สิเกียร์เป็น พระรามพิธี โอ้ยากจน ขาหลากเลยเหมือน <laughs> ตรงนี้ ก็สิเคลียร์ออกไส้สิเก็บออก นี่มองนี่เพิ่นเกลี่ยดินออกเป็นประรำพิธี เรียบร้อย เนาะ เอาเคลียร์ออกก็สิ ดินมองน้ำมันก็สิจัดการมองนี้ออกก็สิมองนี้ออกเคลียร์มองนี้ออกนิดนึงนี้จัดเตรียมตรงที่จะเป็นฝังเสาเอกเสาโทเคลียร์พื้นที่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเคลียร์นะครับประรำพิธีเนาะ นะ เดี๋ยวไปเบิ่งเวทีต่อพี่น้องเป็นจังไงมายังไง ฟังพุ่น เวทีเริ่มนำแล้วครับพี่น้องเนี่ย เริ่มแล้วเวทีเริ่มแล้ว นี่เลย อ่า โอ้โครงสร้างเวทีแบบเล็ก เหลี่ยมหนึ่ง นะขนาดนี้ ไปเอาน้ำแข็งแล้วเนาะ โอเค อุ้ยอุ่นใจในครัว <laughs> แบบไร เอานะครับเวทีกับลงแล้วพี่น้องเอา หนาวแบบนี้